สวัสดีค่ะ ร้านเสริมสวยกิ๊กบิวตี้ช็อปนะคะ วันนี้กิ๊กออกเดินทางจากชัยภูมิไปที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ที่นี่ต้นทุเรียนเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ กิ๊กนะคะมีสอนยืดดัดวอลลุ่มตัวต่อตัวนะคะ อยู่ร้านใบเตย ร้านพี่ติ๋มค่ะ ที่ท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีค่ะ วันนี้นะคะเอาบรรยากาศในการเรียนการสอนมาฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะถึงร้านเราก็มาพูดคุยแนะนำกันเลยนะคะ
มา
พี่ติ๋มนะคะเป็นคนชัยภูมิแต่ได้มาทำงานที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ คือมาอยู่ที่นี่นานแล้ว แล้วเป็นช่างเสริมสวยที่มีประสบการณ์เยอะมากๆแล้วค่ะปลดล็อกการดัดวอลลุ่มและส่งต่ออาชีพให้ลูกสาวค่ะ
อยาก
ชื่อน้องใบเตยน่ารักมากๆเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาเริ่มวิเคราะห์เส้นผมตัดแต่งทรงผมกันเลยค่ะ การเรียนการสอนดัดของกิ๊กนะคะ ก็จะสอนตั้งแต่การวิเคราะห์เส้นผม การตัดแต่งทรงผมนะคะ ลงน้ำยานะคะ เช็คความยืดหยุ่นเคสนี้ใช้น้ำยายืดได้ดัดได้ของสามบวกสูตรปานกลางนะคะ ผมลูกค้านะคะ ผ่านการดัดวอลลุ่มมานะคะ แต่ลูกค้าดูแลไม่ได้นะคะ แห้งฟูนะคะ แล้วก็ทำสีมานะคะ เคสนี้บำรุงเชื่อมปะทะแกนผมทุกขั้นตอนเลยค่ะ การดัดผมนะคะ ใจความสำคัญของการดัดนะคะ ลอนจะสวยไม่สวยนะคะ อยู่ที่การตัดผมของช่างค่ะ ส่วนลอนจะเด้งไม่เด้งอยู่ที่การลงน้ำยาเช็คความยืดหยุ่นนะคะ วันนี้กิ๊กก็มาแบ่งปันนะคะ เทคนิคการเช็คความยืดหยุ่นนะคะ เพื่อนช่างคนไหนที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ในการดัดวอลลุ่มนะคะ ที่สามารถยืดตรงถาวรได้ สามารถดัดดิจิตอลได้ สามารถดัดแบบไม่ใช้ความร้อน ไม่ใช่การดัดเย็นได้ แนะนำเลยค่ะ สามบวกและเชฟวี่ค่ะทำการลงน้ำยาเช็คความยืดหยุ่นได้แล้วนะคะ
เมื่อ
เราก็จะมาบำรุงเชื่อมปะทะแกนผมด้วยโมเดิร์นเพกตัว A นะคะ ผสมน้ำอุ่น แช่ทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาที จากนั้นก็ทำสปาร้อนด้วยทรีทเมนต์นาเวนซี่ค่ะ บำรุงเสร็จแล้วนะคะ ก็ทำการเป่าผมให้แห้งสนิทแล้วทำการรีดผมค่ะ เคสนี้นะคะ รีดผมก่อนแล้วค่อยเอามาม้วนลอนนะคะ นำปลายผมจุ่มน้ำอุ่นนะคะ ฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนของ เอ็น ดับเบิลยู นะคะ แล้วก็ใส่ตัวบำรุงเชื่อมปะทะแกนผมโมเดิร์นเพกตัว B ค่ะ พี่ติ๋มนะคะ เป็นช่างที่มีประสบการณ์เยอะมากๆเลยค่ะ คือม้วนลอนแน่นมากทุกคน วันนี้นะคะ กิ๊กให้เทคนิคการดัดผมแบบง่ายๆกับพี่ติ๋มไปเยอะมากๆเลยค่ะ พี่ติ๋มบอกว่ารู้สึกปลดล็อกมากๆ การดัดวอลลุ่มไม่ยากเลยค่ะทุกคน ขอแค่เรานะคะ มีขั้นตอนมีเทคนิคนะคะ มีผลิตภัณฑ์ที่ดีก็สามารถทำงานได้แล้วค่ะ เคสนี้นะคะ ตั้งไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อย องศา ยี่สิบ นาทีนะคะ เมื่อทำการตั้งไฟครบเวลานะคะ ก็จะเอาแกนออกได้เลยค่ะ การที่เราจะรู้ว่าลอนสวยไม่สวยนะทุกคน เราจะต้องสังเกตตอนเราลงน้ำยาโกกนะคะ ถ้าลงน้ำยาโกกแล้วลอนคายหายหมดเลยนะคะ แปลว่าเราเช็คความยืดหยุ่นของผมไม่ได้นะคะทุกคน เคสนี้กิ๊กเลือกลงน้ำยาโกกแบบน้ำนะคะ ฉีดไปให้ทั่วเลยค่ะ ทิ้งเวลาไว้ สิบห้า นาทีค่ะ จากนั้นก็นำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูเคราตินของสามบวก บำรุงด้วยสปาเคราตินของสามบวก ล้างผมให้สะอาดแล้วทำการเป่าแห้งได้เลยค่ะ การที่เรา